เชฟกระทะเด็กกำลังจะล้างกระทะนะคะ เพื่อทอดขนมนะคะ มาดูกันเลย ล้างเลยค่ะ ล้างเลยค่ะเชฟ อ่ะ เชฟคะ เชฟทำยังไงคะลูก เชฟจะต้องเทน้ำออกก่อนนะคะ เชฟกระทะเด็กขาเอานี่ค่ะ เทน้ำใส่ตรงนี้นี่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 ค่ะ เทใส่นี่นะคะ เทได้ไหม เราต้องอุ้ยตายแล้วเขาจะว่าเราใช้แรงงานเด็กไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ การเรียนรู้
ตอนนี้นี่เชฟกระทะเด็กมาเรียนทำขนมนะคะ ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะคะ ทุกคน ค่ะ ตอนนี้เชฟกระทะเด็กกำลังล้างกระทะใหญ่เลยค่ะ <laughs> ล้างให้เกลี้ยงๆนะคะ นี่คือการเรียนทำขนมนะคะ จะต้องทำเองทุกขั้นตอนนะคะ
ป้าเบนบอกปวดหัวเลย
เขาจะได้รู้ในการทำนะคะว่าทำยังไงนะคะ ให้แม่เขาล้างเขาบอกเขาจะล้างเอง แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ เขาต้องล้างกระทะเพื่อทอดขนมนะคะ เนี่ยเขาจะต้องล้างกระทะเพื่อทอดขนมค่ะ ฉันคือดิฉันไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะคะ เขาอาสาที่จะล้างเอง แทนคุณแม่เขาแม่อยู่ไหนวะ แทนแม่เขานะคะ ตอนอยู่บ้านช่วยคุณแม่ล้างหรือเปล่าคะ
ช่วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วยค่ะทำไมถึงชอบล้างไหนบอกหน่อย
มันสนุกดี
เพราะมันสนุกดีนะคะ เชฟกระทะเด็กบอกว่าสนุกดีค่ะในการล้างกระทะนะคะ <laughs> พอแล้วเดี๋ยวให้แม่มาล้างต่อนะคะ ล้างดีๆ โอ้ยล้างใหญ่เลย นี่ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะคะ ขอบอก เชฟกระทะเด็กเขามาเรียนทำขนมนะคะ เดี๋ยวมาทอดกันเลยค่ะ ล้างกระทะเสร็จแล้ว ตอนนี้เชฟกระทะเด็ก ล้างกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณแม่แล้วนะคะอุ้ยตายแล้วกอดคอคุณแม่ด้วยน่ารักจังเลยค่ะอิจฉาอิจฉา
ค่ะ
ป้าอิจฉาค่ะ โอ้ยมีหอมด้วยอ่ะอุ้ยตายอิจฉาใหญ่เลย ไหนคะขนมที่ทอดเมื่อกี้นี้มาดูหน่อยเอาอีกรอบหนึ่ง มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่นะคะ ผ่านมา40 นาทีแล้วก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเพิ่ม
แต่มันหมดแล้วนะ
อ้าว นี่ไงคะ จริง
อร่อยเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
แม่ฉัน
อร่อยเหมือนเดิม
ดูสิคะอันนี้คะเรียนจบหลักสูตรแล้วดูสิคะ
จุ๊บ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  ชิมอีกค่ะ
ต้น
ชิมอีกค่ะ อืมฝีมือใครคะ
เอาไปให้ป๊าป๊าด้วยนะ
ฝีมือหนูกับคุณแม่
อย่าลืมให้ป๊าป๊ากินนะคะ คุณ อย่าลืมให้ป๊าป๊ากินนะคะ
เออ
เชฟกระทะเด็ก
ค่ะ
เชฟสองแม่ลูกนะคะ เนี่ย เรียนจบหลักสูตรวันนี้เรียบร้อยนะคะทำขนมซาลาเปาทอดนะคะ
ติดต่อป้าพึ่งได้นะคะ
แล้วก็ลูกงานะคะ เป็น โรงเรียนข้างกำแพงวัดนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะกำแพงวัดสังเวชเนี่ยค่ะ
อะไรคะว่าสังเวชเนาะ
มาเรียนที่นี่ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะอร่อยมากเลยนุ่ม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เมื่อกี้นี้ล้างกระทะอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ ช่วยคุณแม่ล้างกระทะป้าพึ่งให้คุณแม่ล้างแต่คุณลูกไม่ยอมค่ะ คุณลูกจะล้างเองค่ะป้าพึ่งก็เลยต้องยอมให้ล้างเองนะคะ
โอเคค่ะ